สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผมกลับมาพบกับครูพงศ์อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูพงศ์มีความรู้ดีๆนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผม ครูพงศ์จะนำเกมหมากรุกไทยที่ได้ไปแข่งขันไว้นะครับผม มาถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกท่านได้มาศึกษากัน โดยหมากฝ่ายขาวนะครับ เขาจะเล่นเบี้ยสูงนะครับผมม้าโยงขวาเบี้ยสูง ทีนี้ เมื่อถูกคู่ต่อสู้เดินเบี้ยสูงเราซึ่งเป็นหมากฝ่ายสีแดงซึ่งเดินทีหลัง จะมีวิธีการตอบโต้ เบี้ยสูงของหมากขาวอย่างไรนะครับ ครูพงษ์มีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำทุกท่านในวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมแต้มนี้กันนะครับผม ฝ่ายขาวนะครับเปิดเบี้ยจอ3ไปจอ4ฝ่ายแดงเดินเบี้ยงอ6มางอ5ฝ่ายขาวเดินเบี้ยฉอ3ไปฉอ4เป็นเบี้ยคู่ ตั้งใจที่จะเดินเบี้ยสูงงอจอ5นะครับขึ้นไป หมากแดงนะครับ ขึ้นม้ามาที่จอ7ไม่กลัวว่าหมากขาวจะทิ่มสูงนะครับ หมากขาวเดินเม็ดนะครับฉอ2หมากแดงเดินเบี้ยชอ6มาชอ5หมากขาวนะครับทิ่มเบี้ยสูงจอ5เป็นเบี้ยสูงหน้าขุนนะครับผม เรียกว่าเบี้ยสูงกันเม็ดนะครับไม่ให้ขึ้นมา หมากแดงนะครับขึ้นโคนมาผูกเบี้ย หมากขาวนะครับ รู้ว่าเบี้ยสูงรากฐานจะต้องแน่นนะครับ หมากขาวจึงผูกเบี้ยสูงไว้นะครับด้วยเบี้ยงอ4ทีนี้นะครับเมื่อหมากขาวมีเบี้ยสูงพื้นที่ก็จะมากกว่าหมากสีแดง ถ้าหากเราเป็นหมากสีแดงนะครับ รู้วิธีการแก้ เบี้ยสูง ก็สามารถที่จะสู้ได้และพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับผม เรามาจับตาดูนะครับ หมากแดงนะครับเดินเบี้ย คอ6มาคอ5เตรียมขึ้นม้า มาที่คอ6เป็นม้าโยงขวานะครับ หมากขาวเดินเม็ดไปผูกเบี้ย หมากแดงนำม้านะครับจากขอ8ขึ้นมาคอ6หมากขาวขึ้นโคนผูกเม็ดครับ หมากแดงขึ้นเม็ดนะครับคอ7ในตานี้นะครับหมากขาวตัดสินใจเดินขุนขึ้นจอ2ก็ยังไม่ผิดนะครับเดินได้ หมากแดงนะครับเดินโคนงอ7หมากขาวเดินเบี้ยกอ3ไปกอ4อาจจะเปิดทางนะครับให้ม้านะครับเตรียมขึ้นกอ3เป็นม้าอุปการนะครับ หรือเบี้ยตัวนี้นะครับก็กันไม่ให้หมากแดงนะครับเดินเบี้ยขอ5ขึ้นมา ทีนี้เริ่ม ปฏิบัติการแก้เบี้ยสูงนะครับจับตาดูแต้มนี้ให้ดีๆนะครับท่านผู้ชม แต้มที่ครูพงษ์อยากแนะนำนะครับ ให้ท่านนะครับเดินม้ามาที่ชอช้าง6โจมตีเบี้ยของหมากขาวนะครับ หมากขาวเดินม้านะครับไปผูก ปกตินะครับเราจะได้เห็นหลายๆเกมนะครับหมากสีแดงจะแก้เบี้ยสูงด้วยการเดินเม็ด มาที่งอ6เพื่อที่จะแลกกับเบี้ยนะครับผม ทีนี้ในเกมนี้นะครับครูพงษ์จะนำแต้มการแก้เบี้ยสูง อีกแบบหนึ่งมาให้ความรู้ทุกท่านนะครับ การแก้เบี้ยสูง ของเกมนี้นะครับที่ครูพงษ์อยากแนะนำ คือ เบี้ยยอ6ขึ้นมายอ5เรียกว่าการแก้เบี้ยสูงด้วยเบี้ยแยกร่าง นะครับ หมากแดงนะครับในเกมนี้เดินเบี้ยยอ6มายอ5จุดประสงค์ของหมากสีแดงนะครับ เขาต้องการแก้แบบใหม่ เพื่อ ดูว่าหมากขาวจะรู้วิธีการป้องกันหรือไม่ ถ้าหมากขาว ไม่รู้จักวิธีการป้องกันที่ดีพอ สีแดงจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ซึ่ง หมากขาวจะต้องรู้ว่าหมากแดงนะครับจะเดินเบี้ยยอ5ขึ้นมายอ4เบี้ยนอกนะครับขึ้นมา แล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเบี้ยของแดงเป็นเบี้ยนอก พร้อมที่จะกินตัดเบี้ยในนะครับนอกกินเข้าในซึ่งถูกหลักการในการเอาเปรียบเชิงเบี้ยในหมากรุกไทยนะครับ ถ้าหากว่า หมากฝ่ายขาว สกัดเบี้ยไว้เช่นเดินเบี้ยยอ3ไปยอ4หมากฝ่ายแดงก็จะทิ่มเบี้ยสะกดทับไล่ม้า เมื่อม้าหนีนะครับ หมากสีแดงก็จะถอยม้า เตรียม นำม้ามาขึ้นที่ตาฉอ5หรือจะใช้เรือนะครับมาฉอ8แล้วลำเลียงโคน ตั้งแท่นหมากนะครับยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับผม จะเห็นได้ว่าการเดินเบี้ยริมของหมากแดง เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้เบี้ยสูงและเป็นการทำลายม้าขวาของคู่ต่อสู้นะครับ ทีนี้ในเกมนี้นะครับ หมากฝ่ายขาว เขาคิดว่า จะใช้เบี้ยสูงตัวนี้กินออกนอก ที่ฉอ6แล้วหงาย ถ้าหากว่าหมากแดงใช้โคนกิน หมากขาวจะใช้เบี้ยกินเบี้ยที่ชอช้าง5อีกตัวหนึ่งนะครับ หมากขาวจะได้เบี้ย2ตัว แต่หมากแดงมีวิธีการแก้ไข นะครับหมากขาวนะครับกินหงาย ตรงนี้ครูพงษ์แนะนำพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อย่าใช้โคนกินเบี้ยหงายทันที นะครับเทคนิคการเล่นของหมากแดงนะครับ ม้าอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขออภัยนะครับลืมย้อนกลับมานะครับ หมากขาวนะครับใช้เบี้ยสูง กินตัด นะครับกินตัดเบี้ยของแดง และเป็นเบี้ยหงาย ถ้าหากหมากแดงใช้โคนกินหมากขาวจะกินเบี้ยฟรี แบบนี้หมากขาวจะได้เบี้ย1ตัวนะครับ วิธีการเล่นนะครับ สิ่งที่ครูพงษ์อยากแนะนำคืออย่าใช้โคนกินเบี้ยหงาย ทันที แต่เรามีเทคนิคในการโจมตีหมากขาว ให้ใช้เบี้ยตัวนี้ที่จะเสียฟรีนะครับกินตัดเข้ามาข้างในก่อน นะครับจับตาดูแต้มนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วในเกมนี้นะครับหมากขาวดึงเบี้ยหงายกลับมา ให้ท่านใช้เบี้ยตัวนี้กินเม็ดทันที หมากขาวใช้โคนกิน จะเห็นว่า เบี้ยสูงของหมากขาวหายไปแต่ได้เบี้ยหงายสูงกลับมาแทน เราก็ต้องมาแก้ต่อไปนะครับเทคนิคต่อไปที่ครูพงษ์แนะนำนะครับให้เดินเม็ดมาแลก เพื่อทำลาย เบี้ยหงายสูงตัวนี้ของขาว หมากขาวใช้โคนขึ้นไปผูก จังหวะนี้อย่ารอช้านะครับครูพงษ์ขอแนะนำให้ท่านใช้เม็ดกินเบี้ยหงายแลกเลย เพื่อเป็นการถามหมากฝ่ายสีขาวว่า คุณจะใช้อะไรกิน ถ้าหากว่าใช้เบี้ยกิน ถือว่าหมากขาวพลาด หมากแดงมีวิธีการเดินให้ได้เปรียบนะครับ ซึ่งในเกมนี้หมากขาวก็ใช้เบี้ยกินนะครับซึ่ง ทำให้ถูกหมากแดงเป็นฝ่ายโจมตี ถ้าหากว่าหมากขาวใช้โคนกิน สิ่งที่หมากแดงได้เปรียบก็คือมีเบี้ยในกลางกระดาน ส่วนหมากสีขาวมีเบี้ยชอช้าง3เป็นเบี้ยนอก แบบนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ ในเรื่องของเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ แล้วขุนอาจจะขึ้นแล้วก็ต่อโคนอย่างนี้ นะครับ หมากสีขาวก็จะเสียจังหวะ หมากแดงก็จะดีขึ้นนะครับผม จังหวะนี้นะครับหมากแดงกินเบี้ยหงาย หมากขาวใช้เบี้ยกิน แต้มที่ครูพงษ์อยากแนะนำแต้มนี้ถือว่าเป็นแต้มเด็ดของเกมนี้นะครับ ให้ท่าน เดินเบี้ยริมตัวนี้นะครับผม ลอยบุกขึ้นมาเบี้ยนอกโจมตีเบี้ยใน เตรียมที่จะกินตัดเบี้ยเราเรียกเทคนิคการเดินเบี้ยนี้ว่าเบี้ยแยกร่างนะครับ เป็นเบี้ยนอกโจมตีเบี้ยในของขาว แบบนี้จังหวะของหมากขาวจะเสียเปรียบแล้วครับ ถ้าหลบเบี้ยโคนขาด ถ้าเรือมาผูกเจอกิน แล้วโคนจะต้องถอยมากิน เบี้ยสูงจะเสียฟรี นะครับ เบี้ยริมจะเสียฟรี เห็นไหมครับเทคนิคการกินเบี้ยแยกร่าง เบี้ยริมตัวนี้ของหมากแดงทำลายจังหวะของขาวหมดเลย ดีที่สุดในจังหวะนี้อาจจะต้องขยับขุนมาผูกนะครับ ก็จะเจอกินรุกแล้วก็ต้องบังคับให้ใช้ขุนกินนะครับ หมากสีแดงนะครับก็จะนำเรือนะครับ เตรียมกินเปิดรุก นะครับก็จะเสียเปรียบ ถ้าหากหลบขุนโคนก็จะขาด ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ถ้าเราเข้าใจเทคนิคการทำลายเบี้ยสูง แล้วคู่ต่อสู้แก้ไม่เป็น เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ นะครับในเรื่องของ เบี้ยนอกเบี้ยในเรื่องของทางหมาก เวลาเล่นจะสบายมากๆนะครับ นี่คือแต้มที่ครูพงษ์นำมาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผม เพื่อให้เข้าใจในแต้มการ ทำลายเบี้ยสูงของหมากขาวมากขึ้นครูพงษ์จะพาทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งจริงๆของครูพงษ์นะครับผมซึ่งครูพงษ์ได้ไปแข่งขันไว้ นะครับ เกมจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมเกมของครูพงษ์กันนะครับผม เพื่อศึกษาไว้เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางในการนำไปเล่นนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยครับ มารับชมเกมกันนะครับผม หมากฝ่ายขาวมีชื่อว่าเมคาล่องลอยนะครับผม หมากฝ่ายแดงนะครับครูพงษ์หรือกระพงฟ้านะครับผมเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนมีแต้มดีแต้มเด็ด ที่จะพาพวกเราไปศึกษาและรับชมเราไปรับชมเกมนี้กันครับผม หมากขาวนะครับเมคาล่องลอยเปิดหมากตัวแรกด้วยเบี้ยจอ3ขึ้นไปจอ4เป็นเบี้ยกลางกระดานนะครับ ครูพงษ์ตั้งรับด้วยการเดินเบี้ยงอ6ขึ้นมางอ5หมากขาวเมคาล่องลอยเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4เป็นเบี้ยคู่ ตั้งใจที่จะเล่นเบี้ยสูงนะครับ จังหวะนี้นะครับ ครูพงษ์ยังไม่เดินเบี้ยชอ6มาชอ5ทันทีเพราะหมากขาวจะทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคนเป็นเบี้ยสูงมรณะนะครับ ดังนั้นครูพงษ์ไม่รีบร้อนนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาก่อน หมากขาวเมคาล่องลอยพัฒนาเม็ดขึ้นฉอ2ครับ จังหวะนี้ครูพงษ์จึงเดินเบี้ยชอ6มาชอ5เพราะหมากขาวจะทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคนไม่ได้แล้วม้าเรามาเตรียมกันไว้แล้วนะครับ แต่หมากขาวเลือกเล่นแต้มเบี้ยสูงหน้าขุนนะครับเบี้ยจอ5ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาผูก เมคาล่องลอยนะครับเดินเบี้ยผูก ครูพงษ์เดินเบี้ยคอ6มาคอ5เตรียมแก้เบี้ยสูงนะครับด้วยม้าโยงขวา เมคาล่องลอยพัฒนาเม็ดขึ้นจอจาน3ครับ ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมาคอ6เมคาล่องลอยนะครับขึ้นโคนผูกเม็ด ครูพงษ์พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอ7เมคาล่องลอยนะครับพัฒนาขุนขึ้นจอ2ในตำแหน่งขุนวังใน ครูพงษ์เดินโคนนะครับพัฒนาขึ้นมางอ7เป็นโคนเทียมเม็ด มีจุดมุ่งหมายนะครับจะใช้เม็ดมาให้เบี้ยกิน หรือจะเดินแก้เบี้ยสูงด้วยเบี้ยริมนะครับ หมากขาวนะครับเดินเบี้ยกอ3ขึ้นไปกอ4กันไม่ให้ครูพงษ์เดินเบี้ยขอ6มาขอ5และอาจจะขึ้นเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ ครูพงษ์เริ่มปฏิบัติการแก้เบี้ยสูงด้วยม้า ขยายขึ้นมาชอช้าง6หมากขาวนะครับเดินม้าพัฒนาขึ้นไปฉอ3เพื่อผูกเบี้ยสูง เกมนี้ครูพงษ์จะแก้เบี้ยสูง แบบใหม่นะครับไม่ใช้เม็ดขึ้นมาให้เบี้ยกิน ครูพงษ์แก้ด้วยการเดินเบี้ยยอ6มายอ5เพื่อทำให้หมากขาวซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน แก้ไม่เป็นนะครับ รู้สึกว่างุนงงนะครับ ซึ่งหมากขาวเริ่มจะตกใจนะครับ เขามองเห็นว่าถ้าใช้เบี้ยสูงกินเบี้ยฉอ6จะได้กินเบี้ยตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็เลยกินทันทีนะครับ ซึ่งครูพงษ์ได้เตรียมไว้แล้วนะครับถ้าขาวกินออกนอก ให้เราใช้เบี้ยตัวนี้กินเข้ามาโจมตีเม็ด เมคาล่องลอยนะครับตัดสินใจยอมเสียเม็ดดึงเบี้ยหงายซึ่งเป็น เม็ดตัวใหม่นะครับมาที่จอ5ครูพงษ์ก็ใช้เบี้ยตัวนี้นะครับกินเม็ดแล้วก็หงาย เมคาล่องลอยใช้โคนกิน เมื่อครูพงษ์เห็นว่าหมากขาวมีเบี้ยหงายสูง นะครับจึงเดินเม็ดขึ้นมาแลก เมคาล่องลอยตัดสินใจใช้โคนขึ้นไปผูก จังหวะนี้ครูพงษ์นะครับ โจมตีหมากขาวก่อนเพื่อจะได้เข้าทำก่อน ด้วยการใช้เม็ดกินเบี้ยหงาย และต้องการถามหมากฝ่ายขาวว่าจะใช้อะไรกินนะครับ ถ้าใช้โคนกิน นะครับ ก็จะ ดีกว่า ใช้เบี้ยกินนะครับ แต่เกมนี้เมคาล่องลอยตัดสินใจใช้เบี้ยกินเพราะยึดติด กับการมีเบี้ยสูงนะครับ แล้วทำให้ครูพงษ์มองเห็นแต้มเด็ดในเกมนี้ด้วยการลอยเบี้ยริม ขึ้นมาโจมตีเบี้ยใน นะครับ ท่านผู้ชมจับตาดูแต้มนี้ให้ดีๆนะครับผม เมคาล่องลอยนะครับตัดสินใจพลาดนำม้าไปกินเบี้ย ซึ่งเขาคิดว่าครูพงษ์จะใช้ม้านะครับกินตัดม้า แล้วเมื่อเบี้ยกินครูพงษ์ก็จะใช้เรือกินกลายเป็นเท่าๆกัน แต่ครูพงษ์นะครับมีแต้มเด็ดเตรียมศอกไว้แล้วเรียกว่าการกินแยกร่าง นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าหมากขาวมีเบี้ยชอช้างสามผูกทั้งม้าผูกทั้งโคน เทคนิคนะครับที่ จะเห็นกันบ่อยๆในระดับนักหมากรุกที่ มีฝีมือนะครับผมเขาจะ กินแยกนะครับทำให้เบี้ยต้องไปกินตัวหนึ่งแล้วอีกตัวก็จะขาดซึ่งครูพงษ์มองเห็นพอดีนะครับผม จึงใช้ม้านะครับ กินโคนที่ฉอสี่ตีรุกครับ ถือว่าได้โคนฟรีนะครับผม จะเห็นว่าถ้าใช้เบี้ยกินม้าจะขาดนะครับ เมคาล่องลอยนะครับ ใช้เบี้ยกิน ครูพงษ์ใช้เรือกินม้าฟรี สถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบโคนหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ เมคาล่องลอยขึ้นขุนฉอสามไปผูก ครูพงษ์ลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างหก เมคานะครับขยับขุนมาไล่เรือ ครูพงษ์หลบเรือนะครับไปที่ยอห้า เหตุผลที่ไม่หลบลงไปสุดกระดานเพื่อที่จะ ขึ้นขุนและนำเรือนะครับมาซ้อนกัน เมคาล่องลอยพัฒนาม้าขึ้นนะครับงอ2ครูพงษ์นำโคนตั้งแท่นฉอ5เมคาล่องลอยเดินม้านะครับฉอ3ครูพงษ์นำขุนขึ้นเปิดทางให้เรือที่กอ8เตรียมมาช่วยในการบุกนะครับ เมคาล่องลอยเดินม้านะครับ ไปที่ชอช้าง5ไปปิดทางไว้นะครับไม่ให้เรือมาตีรุก ครูพงษ์นะครับ มองเห็นว่าเบี้ยฉอ4เป็นเบี้ยจุดอ่อนของขาวจึงนำเรือนะครับ มาฉอ8เตรียมใช้โคนกิน เมคาล่องลอยนะครับตัดสินใจหลบเรือมาผูก ครูพงษ์นะครับมองเห็นแต้มเด็ดในตานี้ มองเห็นว่าเบี้ยเป็นตัวผูกม้า ทำอย่างไรให้เบี้ยของหมากขาวหายไป นะครับ จึงใช้โคนนะครับกินเบี้ยตีรุก หมากขาวใช้เรือกินนะครับ จะเห็นว่าม้าขาดนะครับครูพงษ์กินรุก เมคาล่องลอยนะครับใช้เรือปิด ครูพงษ์กินรุก เมคาใช้เบี้ยกิน ครูพงษ์ใช้ม้ากินเบี้ยฟรี ท่านผู้ชมจะเห็นว่าถ้ามีเบี้ยสูง แล้วไม่สามารถที่จะผูกได้ก็จะถูกกินฟรีนะครับ เมคานะครับนำโคนขึ้นงอสอง ครูพงษ์นำเรือมาจับกินเบี้ย เมคานะครับผมตัดสินใจเดินขุนขึ้นฉอสี่ ครูพงษ์มองเห็นแต้มเด็ดนะครับ ยอมทิ้งม้าให้กินฟรีเพื่อที่จะรุกจนกลางกระดานนะครับ มองเห็นลักษณะการรุกจนนะครับผมจึงใช้เรือกินเบี้ยตีรุกเลย ถ้าหากว่าขุนกินม้าครูพงษ์จะนำเรือมาตีรุกที่จอสี่จนกลางกระดานเลยนะครับ เมคาล่องรอย มองเห็นนะครับ จึงหลบขุนมาที่จอจาน3ครูพงษ์ใช้เบี้ยตีรุก เมคาหลบขุนลงมาที่จอ2ครูพงษ์ใช้เรือนะครับ ตีรุก เมคานะครับหลบขุนลงมาที่งอ1 ครูพงษ์มองเห็นว่าถ้าใช้เบี้ยนะครับกินเบี้ยของขาวและหงายหากโคนกินขึ้นไปครูพงษ์จะใช้เรือมาตีรุกที่ชอ1นะครับ รุกคาดหรือในทางหมากรุกสากลเรียกว่า เทคนิค skewer นะครับ หรือการเสียบบาร์บีคิวนะครับผม จังหวะนี้ครูพงษ์จึงกินหงายทันทีได้เบี้ยฟรี เมคารู้ทันนะครับหลบโคนถอยลงมาครูพงษ์นำม้านะครับมาล็อกไว้ และจังหวะนี้เมคานะครับเดินโคนขึ้นตรงๆทำให้ครูพงษ์นะครับมาตีรุก ได้กินเรือฟรี เมคาล่องลอยจึงขอยอมแพ้ไปนะครับผม